สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ลูกจ้างอิสระก็พามาเลาะโคกคือเก่าล่ะครับ มากับทีมงานครับมื้อนี้ ทีมงานหา ว่าสิพามาหาเห็ดปวกว่าซั่นพี่น้อง นี่คือบ่ล่ะเหรอ นะครับ ทีมงานผมมาแล้ว โทรมาด่วนเลยว่าซั่นว่าเห็ดปวกออกแล้ว เพิ่นได้กันหลายแล้วว่าซั่น ผมก็เลยมา พามาเลาะเบิ่งนี่แหละครับ ก็เอามาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งจักคราวดูได้หลายปานใดแล้ว โอ้
กำลังได้ กำลังได้
นะครับ กำลังมา หัวก็สิได้ส่ำนี้แหละครับ เอาครับ เฮาก็ไปลุ้นนำกันละบัดเนี่ย ว่ามันสิคือบ่คือเนาะ จั่งใดก็สิหมานตั๊ว เพิ่นยังหมาน เฮาก็สิหมานคือกันล่ะ เห็ดปวกออก โอ้ มาพ้อเซียนเพิ่นล่ะครับบัดน่ะ เอาเบิ่งดู เซียนเพิ่นได้เห็ดอีหยังมาเนี่ย โอ้ ได้เห็ดถ่านตัวเนี่ย โอ้ เห็ดถ่าน โอ้ งามงามงาม
เห็ดปวกเราก็งามอะ
เห็ดปวกก็งาม เห็ดกอ เห็ดถ่านก็เริ่มออกอีกตัวเนี่ย โอ้ เห็ดปวกพี่น้อง มันมีแต่ดอกงามๆ แต่ฮอดไสแล้วเนี่ย ต้นตาลของเลิก
ว้า แค่เกือบฮอดอยู่ข้อกลางนี่แหละ
บ่ข้ามไปต้นตาลเลย
บ่ไป ไปแล้วฮอดแค่นี้ล่ะ เมื่อย
หวานคือว่าได้หลายแท้แม่นบ่
มันเต็มตาเลยเห็ดปวกอะ
เห็ดปวกเต็มตาเนี่ย
เห็ดปวก
ไปหาเลาะใดบ่เนี่ย
มันก็ทั่วไป
พวกนี้ล่ะ
พวกนี้ล่ะ
มันออกเป็นหมู่ใหญ่บ่
ก็เป็น ก็ได้หม้อละแก้วใหญ่ก็หาแต่กับแกงอยู่ ได้แกงอยู่
โอเค หั่น
2-3 โลอยู่วัน
โอ้ คักเลยเนาะ ไปเฮาลุยต่อ ทีมงานเฮามานำกัน เฮายังบ่ทันได้พอดอกอยู่
เห็ดดอกเห็ดละ เห็นเพิ่นได้ก็ดีใจ
เอา เพิ่น
ไปว่าคนละโคกตาล คนละอยู่ต้องโคกหัวโคกตาลน่ะ
ขึ้นไปหัวโคกจังหน่อย
โอ้ ขึ้นไปทางเทิงพุ้นติ ของเลาะใต้สัน
ค่อยบ่ได้ขึ้นจักเทื่อนะ
ติ
บ่ได้ หมู่เจ้าเคยเอาเห็ดถ่านเห็ดปวกกับเจ้า หมู่เจ้าขึ้นไปโลด เห็น อบต. นั้นว่าอยู่ตรงนั้น หัวดงตาล
หัวดงตาล หัวป่าไผ่พุ้นน่ะ โอเค ไป ไปเฮา ตาลเฮาขึ้นไปเทิงพุ้นละไป ไปครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับข้อมูล ไปละ ครับ สิขึ้นไปพุ้นละซะนะ โอเค ไปพุ้นละครับพี่น้องเฮา ขึ้นไปเทิงพุ้นละครับ เลยต้นตาลพุ้นละ ก็ละครับ ดอกแรกแหกหมานของเฮา การหาเห็ดปวก พ้อเห็ดหน้าขาวแล้วครับ เอาไปโลด ดอกงามปะเนี่ย หาเห็ดปวก เห็ดหน้าขาวได้อันใดก็เอาหมดแล้วครับมื้อนี้ ฮองก้นกะต่าไปก่อนล่ะครับ เห็ดถ่านดอกหนึ่ง ดอกงามๆเลยครับ โอ้ แตกซ้ำ ถ่านดอกงามๆ มาหาเห็ดปวก ได้เห็ดถ่านนี่ก็เอาละ อีกดอกหนึ่ง กำลังงามเลยครับ ตัวอีหยังล่ะพี่น้อง แล่นขึ้นต้นไม้ว่าหั่นน่ะ โอ้ ครับ กำลังแล่นขึ้นต้นไม้เลยพ่อ โตมันดู โอ้ พุ้นนะครับ สวยงามบ่ โตอีหยังล่ะ โอ้ แลนตะกวดนะครับ นะครับ นะครับ ตะกวด บ่เอามันดอกเนาะ ปล่อยมันไปครับพี่น้อง ปล่อยมันไปครับ ธรรมชาติของเขา เฮามาหาเห็ด เฮาก็เอาแต่เห็ดล่ะครับ ไป เห็ดถ่านน้อยครับ บ่แม่นเห็ดถ่านน้อยดอก เห็ดถ่านอัน มันออกใหม่ มันดอกน้อยอยู่ นะครับ มันมีอยู่ ถมไว้ มื้ออื่นยังสิมาเอาครับ เอาแต่ดอกงามๆไปก่อนนะครับ มาหาเห็ดปวกได้เห็ดถ่านนี่ก็เอาละ บ่หมานเด้เนาะ เฮ็ดจั่งใด <laughs> เห็ดถ่านนี่ก็เอาเห็ดถ่านนี่ ถ่านอ่อนๆงามๆ หมดแล้วครับ เห็ดถ่านกำลังงามๆ เลยครับ โอ้ เห็ดปลวกพ้อแล้ว ย่างมาจนว่าเคิ่งมื้อแล้ว <laughs> โอ้ยครับ มาหาเห็ดปลวกพะนะ เห็ดปลวกได้จักดอกบุ พ้อเทื่อละสองดอกสิล่ะครับ เมา อีกสองอันอยู่ครับ เห็ดหน้าแหล่ครับ ดอกงามๆ เลย เจออีกสองดอก โอ้ งามครับชุดเนี่ย จ้ะ โอ้ ขาดหมด โอ้ เห็ดจั่งใดจั่งไปอยู่ในจั่งซั่นเบิ่ง พุ้นน่ะ โอ้ย มาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้ครับ นี่แหละครับ ผลงานการหาเห็ดปวกของเฮาครับ ก็ได้อยู่ครับ หังได้บ่หลายดอก เห็ดปวกก็ได้พอได้แกงนี่ละ คันแกงก็แกงน้อยๆ นึงล่ะครับ ก็สิปิ้งตำแจ่วเอาละ ตำป่นเอาจั่งสิอิ่ม <laughs> ก็มีเห็ดรวม เห็ดถ่าน เห็ดกอนำแน่ครับ แล้วก็มีเห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าขาวล่ะครับ เอาละครับ มื้อนี้ก็มีความหมานส่ำนี้ล่ะครับ เห็ดปวกก็บ่หมานนำเพิ่นดอกครับ ก็เห็นแต่เพิ่นได้กันก็ได้หลายอยู่ แต่เวลาเฮามาหาก็ได้บ่หลายครับ ได้ส่ำที่เห็นนี่ล่ะ อาจสิบ่หมานคือเพิ่นเนาะครับเนาะ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ คลิปหน้าสิพาพี่น้องไปไสก็ติดตามเอาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี บุญรักษา พระคุ้มครองครับผม สวัสดีครับ